เวียงวังดังสุรแซงเสกสฤษดิ์ ส่อสุภศักดิ์จากกฤษเกลื่องกล้า ปราสาทราชสถิตธีระอาจ แสงส่องก่องกนกจ้าแจ่มห้องเวหน ความงามวิจิตรของพระราชนิเวศมณเฑียรสถานเมื่อสถาปนาแล้วเสร็จตามที่พรรณนาในวรรณคดีสามกรุงนี้กล่าวกันว่าได้ถ่ายแบบพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยาทั้งการวางผังแบบสถาปัตยกรรมและแบบแผนราชประเพณีเช่นหันหน้าวังขึ้นข้างเหนือน้ำมีวังหน้าอยู่ทางเหนือและวังหลังอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาใช้กำแพงเมืองด้านติดแม่น้ำเป็นกำแพงพระราชวังชั้นนอกพระที่นั่งอมรินทราภิเษกมหาปราสาทเหมือนกับพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทเมื่อต้องอสนีบาตโปรดให้สร้างพระที่นั่งใหม่ตามอย่างพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นามว่าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท หมู่พระราชมณเฑียรแบ่งเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกมีสถานที่ปฏิบัติงานหน่วยราชการต่างๆพระราชฐานชั้นกลางเป็นที่ตั้งพระมหาปราสาทพระที่นั่งท้องพระโรงและพระราชฐานชั้นในเป็นที่ประทับและที่อยู่ของข้าราชสำนักฝ่ายใน มีพระราชอุทยานสวนขวาสวนซ้ายและมีวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระอารามในพระราชวังหลวงเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นยุคเริ่มปรับปรุงบ้านเมืองให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศมีชาติตะวันตกทยอยกันเข้ามาเจริญทางพระราชมัยตรีหลายชาติโปรดให้สร้างหมู่พระมหามณเฑียรใหม่อย่างพระราชวังในยุโรปนามว่าหมู่พระอภินาวนิเวศมีท้องพระโรงเสด็จออกรับราชทูตตามธรรมเนียมตะวันตก สมัยรัชกาลที่ 5 เสด็จไปทอดพระเนตรบ้านเมืองที่อยู่ในอาณานิคมของชาติตะวันตกเช่นเมืองปัตตเวียในชวาประเทศอินเดียและเสด็จประพาสยุโรปอังกฤษฝรั่งเศสและรัสเซีย โปรดให้สร้างพระมหาปราสาทพระที่นั่งพระตำหนักเรือนหลวงรวมทั้งอาคารที่ทำการให้เหมาะสมกับยุคสมัยและยังโปรดให้สร้างพระราชวังดุสิตเป็นที่ประทับแห่งใหม่ พระมหากษัตราธิราชเจ้าในรัชกาลต่อมาจึงมิได้ประทับในพระบรมมหาราชวัง แต่ยังโปรดให้เป็นที่ประกอบพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณี เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา งานพระราชทานเลี้ยงรับรองพระราชอาคันตุกะ และยังมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้เขตพระราชฐานชั้นนอก ชั้นกลางเป็นที่ปฏิบัติงานของส่วนราชการ ให้ราษฎรและนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศเข้าชมได้ ส่วนพระตำหนักบางองค์ในพระราชฐานชั้นใน โปรดให้ใช้เป็นสถานศึกษาสำหรับเยาวชน เช่น วิทยาลัยในวังชาย วิทยาลัยในวังหญิง สอนวิชาศิลปหัตถกรรม ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งปฏิสังขรณ์พระบรมมหาราชวัง ในการสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปี โดยยังคงรักษาโบราณราชประเพณีตามกฎมณเฑียรบาลอย่างเคร่งครัด เพื่อธำรงไว้ซึ่งพระบรมราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตราธิราชสืบไป